สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาที่ฟิตเนสที่เรามาอยู่แถวๆบ้านเรานี่แหละเพื่อนๆ ฟิตเนสใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นล็อกเกอร์ ที่ใส่เสื้อผ้า แล้วมันก็จะมีด้านโน้นอีกนะเพื่อนๆ แต่เราเดินมาด้านนี้กันเนาะ นี่ ข้างล่างก็เป็นยังไง เป็นตึกรามบ้านช่อง บ้านเราก็จะอยู่ฝั่งโน้น แล้วก็แค่เดินมาตรงนี้ นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดู อันนี้ก็จะเป็นกระจก แต่งนุ่งแต่งหน้า ก็มีที่อาบน้ำ อันนี้มันก็จะมีห้องซาวน่า แล้วก็ห้อง steam อันนี้มันก็จะเป็นตรงที่ relax นี่ก็จะเป็น ห้อง relax ตรงนี้ก็จะมีห้อง relax ด้วย อีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นด้านโน้นนะคะท่านเพื่อน เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูด้านบนอีกนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปถ่ายด้านบน ตอนเช้าๆแบบนี้ หลังจากที่เราไปส่งเด็กๆมา ตรงนี้ก็ไม่มีคนนะเพื่อนๆก็ยังชั่ว ไม่มีคน ตอนนี้ยังเช้าอยู่8 โมงกว่า9 โมงกว่า ยังไม่มีคนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเราไปดูข้างล่าง อันนี้ก็จะเป็นล็อกเกอร์หมดเลย ก็จะเป็นล็อกเกอร์ เป็นฟิตเนสทั้งตึกเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดู โอ้อันนั้นเป็นของผู้ชายไปไม่ได้ มาด้านนี้ จะพา ลงไปข้างล่างดีกว่า ฟิตเนสใหญ่มาก4 ชั้นเลยเพื่อนๆ อันนี้เราเดินลงบันไดข้างๆ เพื่อที่เราจะไป ทำตรงนู้น ตรงนี้นะเพื่อนๆ โอเค Morgen. <laughs> Ja, genau wie ich. Manchmal habe ich meine Augen ist auch schlecht. <laughs> So ตอนนี้ก็จะมี boxing นะเพื่อนๆ เห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้แค่ชั้นเดียวนะเพื่อนๆ ตรงนั้นก็จะเป็นแฟรงก์เฟิร์ต เป็นเมืองแฟรงก์เฟิร์ต นี่เราจะลงบันไดไปอีกชั้นหนึ่งนะเพื่อนๆ เราจะลงบันไดไปอีกชั้นหนึ่ง อันนี้คือชั้น2นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปที่พูลนะคะ อันนั้นเป็น ส่วนของผู้ชาย ส่วนของผู้ชายเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปที่พูลนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้อง relax เห็นไหม ห้อง relax ให้ดูบรรยากาศของเมืองแฟรงก์เฟิร์ตไปก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้เขากำลังก่อสร้างตึก ตรงนี้ ตรงนั้นก็เป็นแฟรงก์เฟิร์ต ตรงนี้ก็แฟรงก์เฟิร์ตเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> ให้ดูตึก ให้ดูตึก นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสระว่ายน้ำ ช่วงนี้อากาศเย็นคนก็คง ยังไม่ มีคนเยอะหรอกมั้งมาว่ายน้ำ นี่บ้านเราก็จะอยู่ หลังตึกสีแดงตรงนี้ ตึกเฟเรโรช็อกโกแลตของอิตาลีอะทุกคน โอ้ยอากาศเย็นมากเลยทุกคนวันนี้ มีแดดเหมือนมันจะไม่หนาวนะ แต่มันหนาวนะ อากาศเริ่มที่จะหนาวละที่แฟรงก์เฟิร์ต นี่ ช่วงหน้าร้อนเนี่ย คนจะเต็มเลยนะทุกคน เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหมสวยไหมเพื่อนๆ ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือสระว่ายน้ำของฟิตเนส นี่นะทุกคน โอเคค่ะทุกคนขอตัวไปออกกำลังกายก่อนนะจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า